ก็ไปคิด
จริงๆความผิดฐานฉีกบัตรเนี่ยมันควรจะเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเฮ้ยคุณเข้าใจผิดฉีกบัตรเพราะเข้าใจผิดเพราะหลงเข้าใจผิดเนี่ยเสียค่าปรับ
อืม
ปรับร้อยหนึ่งดิ จ่ายให้กกตคือเป็นเป็นค่าปรับร้อยหนึ่งเพราะว่าคล้ายๆกับว่าคุณแบบเออเข้าใจผิดไปฉีกบัตร
ค่ะ
คุณต้องไปชดใช้แล้วก็ได้บัตรใบใหม่มาแล้วก็ไปลงคะแนน
อืม อืม
แต่ทำไมถึงเป็นความผิดมหันตภัยโอ้โหแบบร้ายแรงทำลายการเลือกตั้ง คือความจริงความผิดฐานทำลายบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันควรจะเป็นความผิดของกรณีที่เจ้าหน้าที่ หรือผู้สมัครเรื่องหนังที่มันหีขนหีบไปทำลาย อะไรแบบนี้ขนขนไปทั้งหีบไปทำลาย
อื มอืมอืม
นั่นคือความผิดที่มันมันทำลายบิดเบือนการเลือกตั้งใช่ไหมแต่ว่าทำไมประชาชนธรรมดาที่เขาเข้าใจผิดแล้วก็ฉีกบัตรเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องผิดร้ายแรงขนาดนั้น จริงๆจิตสำนึกเรื่องนี้มันมาจากอะไร มันมาจากความคิดว่า อืม การเลือกตั้งเป็นหน้าที่
ก็เป็น
การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ปะ
เออ การเลือกตั้งเป็นหน้าที่การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์หรือการเลือกตั้ง
การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์และเป็นอำนาจ
เออใช่ไหม งั้น
เป็นสิทธิ์และเป็นอำนาจของเรา
อ่ะงั้นสรุปเดี๋ยวก่อนนะงั้นแยกแยก
คือการเลือกตั้งเป็นสิทธิ์และเป็นอำนาจของเรา
อ่ะเป็นสิทธิ์ของเราหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงทุกคนเท่ากันหมด
แต่ว่า แต่ว่าใช่และเป็นอำนาจของเราด้วยแต่เวลาที่คล้ายๆกับว่าเอ่อ รัฐเนี่ยมักจะมองว่า คุณมีหน้าที่
ต้องไปเลือกตั้ง
คุณมีหน้าที่ต้องไปเลือกตั้งแต่ไม่ใช่เป็นอำนาจของคุณเหมือนกับ อำนาจของคุณเป็นอะไรที่มันต่ำลง
โอ้โห นี่ซับซ้อนจังเลยอ่ะก็ไม่ไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย
คือความคิดเรื่องความคิดเรื่องมันเป็นการอำนาจนี่มันเป็นอำนาจของเราอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้การที่แบบเฮ้ยชาวบ้านมาฉีกบัตรมันเป็นอะไรอะ มันเหมือนโอ้โหนี่มันเหมือนทำลายเอกสารของทางราชการน่ะคือรัฐมันทำลายเอกสารทางราชการทางราชการอะไรแบบนี้คือคือความคิดเรื่องแบบนี้มันเป็นความคิดของการจัดระเบียบแบบคล้ายๆว่ามองการเลือกตั้งคือคล้ายๆกับว่าอีลิทเนี่ยต้องเข้ามาเข้ามาจัดใช่ไหมต้องเข้ามาจัดให้คุณพับเพียบเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็คุณต้องเลือกคนดีอะไรต่างๆเนี่ย
คิดไกลมาก
ตามที่เขาต้องการแล้วคุณก็คล้ายๆกับว่าเฮ้ยพับเพียบเรียบร้อยหน่อยอย่ามาเที่ยวหงเที่ยวแห่อะไรกันมากนักเออ <laughs> ทำนองนั้นนะฮะคือผมว่าเนี่ยมันเป็นทัศนะผมไม่ได้ว่ากกตแต่ผมไม่รู้ว่าผมบอกว่ามันเป็นทัศนะที่ฝังมานานในเรื่องของการเลือกตั้งของเราแล้วก็คล้ายๆกับว่าแต่โทษที
ค่ะ
เวลาเราเลือกกกตมาเราก็ไม่เคยเลือกคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเลือกตั้ง
อืมอืมอืม
เราจะเลือกคนที่เอ้า
อืม
คนที่มาจากคนบุคคลระดับสูง ทั้งนั้นเลย ใช่ไหม
เจ็ดเสือกกตนะ
เออเป็นอย่างนั้น เออแม้แต่คล้ายๆกับว่าคนที่เป็นผู้ว่าก็ยังน้อยเลย ผู้ว่าในอำเภอที่เคยจัดเลือกตั้งก็ยังน้อยเลยคือเราจะมาจากคนที่มีระดับสูงแล้วมองการเลือกตั้งว่าต้องมันต้องอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรไหมเขาเรียกว่าเลือกตั้งศีลธรรมนิยม
เนี่ยเนี่ย
คือคือคล้ายๆว่าต้องมาแบบศีลธรรมนิยมต้องมาแบบคล้ายๆว่าเราต้องมาดูอันนี้มันเลวมันอะไรต่างๆเนี่ยแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วเราจะเห็นเนี่ยพอเลือกตั้งทีไรก็จะมีคนออกมาโพสต์แบบอะไรนะ อย่าเลือกคนโกง แล้วเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็คล้ายๆว่าอะไรนะนักการเมืองเนี่ยเข้าไปก็ อะไรนะนักการเมืองเข้าไปก็จะไปหาเงิน ฮะ ไอ้พวกที่มันไม่ลงเลือกตั้งไม่เดินไหว้ประชาชนนะ ไม่ต้องเดินไหว้ประชาชนแต่ก็ได้รับแต่งตั้งนะเนี่ยมันไม่หาเงินอ่ะ มันก็เหมือนกันนะนักการเมืองต้องแต่งตั้งเลือกตั้งนะฮะถ้าคุณคิดว่าเขาเลวก็เลวเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการมองการเลือกตั้งเราต้องมองใหม่จริงๆทัศนะของเราคือการพลิกเรื่องพวกนี้มันต้องมองใหม่ว่าการเลือกตั้งมันเป็นอำนาจของประชาชนแล้วมันก็เป็นสิทธิ์มันเป็นอำนาจแล้วก็คล้ายๆกับว่าคือมันเป็นอะไรที่แบบมันมีความ
งั้น อืมอืม ค่ะ อืม
ควรจะมีเสรีภาพในระดับพอสมควรมีเสรีภาพของการแสดงออกในระดับพอสมควรที่มันไม่ไม่ได้แบบว่าเออไม่ก่อให้เกิดการแบบไม่ใช่ว่าซื้อเสียงอะไรแบบนั้นคือแต่ซื้อเสียงนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ อืม
ซื้อเสียงนี่มันเหมือนแบบบางทีมันไปมองกันแบบเออคล้ายๆกับว่าแบบ เลวร้ายเกินเหตุคือประเทศไทยเนี่ยมันมันมันต้องดูวิวัฒนาการของมันมาไม่ใช่ดูว่าเออซื้อเสียงก็ผิดแล้วอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันเป็นยังไงอืม
แต่ละยุคสมัยเนี่ยมันมันวิวัฒนาการมันมายังไง
ค่ะ
ผมเคยไปเป็น เอ่อ หาเสียงเลือกตั้งอาสาสมัครหาเสียงเลือกตั้ง
ได้ยินมาเหมือนกันบอกนี่เราเป็น
โอ้ยตั้งหลายสิบปีแล้ว
<laughs>
ผมยังบอกว่า
เป็นหัวคะแนนหรือเป็นแกนนำอะไรสักอย่างนะใช่ไหม
ตั้งหลายสิบปีแล้วตอนทำตอนทำหนังสือพิมพ์อีก
อืม อ่ะอ่ะ
ผมว่าประชาชนตื่นตัวผมขำผมมาผมมาล้อเป็นตลกเลือกตั้งประชาชนตื่นตัวมากเลย คือคล้ายๆกับว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนมาตะโกนเรียกด้วยนะ
ค่ะ
ท่านว่าที่สส ทำไมนอนหลับทับสิทธิ์อย่างนี้เขตผมเนี่ย
อืม
ไม่มีใครไปยิงกระสุนเลย <laughs> เอ้าเฮ้ย ชาวบ้านเขารู้สึกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาอะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้ทัน
อืม
เขารู้ทันหมดแล้วว่าคุณคุณสมัครเป็นเล่นการเมืองคุณมีผลประโยชน์คุณมีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณยังไม่เขาลงคะแนนเสียงฟรีด้วยความสัตย์ซื่อบริสุทธิ์เลือกคนดีอะไร มันโอ้ยคืออันนี้มันต้องดูว่าตัวเลือกของประชาชนมันมีใครมั่งมันมีอะไรมั่งแล้วเขาเลือกเพื่ออะไรเขาเลือกเพื่อหนึ่งการมองเรื่องระบบอุปถัมภ์เรื่องปากท้องตอนหลังมันมองเรื่องนโยบายมามองเรื่องอะไรต่างคือทุกอย่างเนี่ยมันเลือกตั้งมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาต้องการ
อืม อืมอืม ค่ะ
มองว่าเขาได้ประโยชน์อะไร